เรื่องพญานาคที่วัดป่าม่วงไข่มาแสดงฤทธิ์หยอกล้อพระศิษย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ออกพรรษาแล้ว หลวงปู่ชอบฐานสโม พาลูกศิษย์ลูกหา มาพักภาวนาที่วัดป่าม่วงไข่ อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ครั้งนั้นมีหลวงปู่ผางปริปุณโญ หลวงปู่บัวคำมหาวีโร หลวงปู่ลีกุสะระทโร หลวงปู่คำพองกุสะละทโร และท่านพระอาจารย์จันเรียนคุณวโร ท่านพระอาจารย์พอทราบข่าวก็ตามมาสมทบ ท่านเดินทางจากบ้านสวนกล้วย ลัดป่าภูผาม่าน มาบ้านม่วงไข่อย่างทุลักทุเล ท่านไม่เคยเดินทางเส้นนี้มาก่อน จึงลังเลสงสัยว่าตนเองจะเดินหลงทาง ท่านเดินมาคิดมาตามทางว่า เรามาถูกทางหรือเปล่า เส้นทางที่เราเดินผ่านมามีแต่รกทึบ ไม่มีรอยทางรอยเท้าคน เดินมาครึ่งทาง ท่านเห็นต้นไม้ใบหญ้าล้มราบลงเป็นระยะระยะ มีความกว้างประมาณหนึ่งวา คล้ายกับ รอยรถล้อเหล็กบดถนนวิ่งผ่าน ท่าน จึงอาศัยเดินตามรอยทางนี้มาเรื่อยๆ ก็มาสิ้นสุดที่ทางเข้าบ้านม่วงไข่พอดี ระหว่างทางที่เดินมาก็สงสัย ฝนฟ้าพายุก็ไม่ได้ตก ทำไมจึงมีรอยทางราบแบบนี้เกิดขึ้น คล้ายกับมีคนจงใจ ทำให้เกิด พอท่านเดินทางมาถึงวัดป่าบ้านม่วงไข่ ก็เข้าไปกราบหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบท่านก็ยิ้ม และบอกพ่อเสียงหมุนจัดที่พักไว้ให้แล้ว ท่านอาจารย์ท่านสงสัยในเรื่องรอยทางราบ จึงเล่าให้ท่านพระอาจารย์จันเรียนฟัง ท่านว่า ท่านไม่รู้หรือ ทางที่ท่านเที่ยวมานั้นเป็นทางพญานาคสร้างขึ้นมา ต้นไม้ใบหญ้าที่ราบลง เกิดจากฤทธิ์พญานาคเขาสำแดง พ่อแม่ครูอาจารย์ชอบท่านสั่งพระเณรไว้ วันนี้คอยดูนะ ท่านทะเลอทะล่ามาบ้านม่วงไข่ พ่อแม่ครูอาจารย์รู้แล้วว่าท่านจะมา จึงบอกพระเณรไว้เป็นพยานความรู้ของท่าน ถ้าท่านอยากรู้เรื่องนี้ ไปถามพ่อแม่ครูอาจารย์ดูนะ ท่านบอก เราไม่กล้าไปถามพ่อแม่ครูอาจารย์ชอบ กลัวท่านว่า ตาบักขามขี่ ระหว่างท่านภาวนาอยู่ที่วัดป่าบ้านม่วงไข่กับหลวงปู่ชอบ และครูบาอาจารย์รุ่นพี่ท่านอื่นๆวันนั้นเป็นวันแรมสิบห้าค่ำเป็นวันอุโบสถ ท่านเดินจงกรมอยู่ถึงเที่ยงคืน จึงเลิกจากทางจงกรม ท่านหิ้วถังน้ำลงไปส่งน้ำที่บ่อซับน้ำผุด ทางลงศาลาหลังเก่าวัดบ้านม่วงไข่ ขณะท่านนั่งส่งน้ำอยู่ ปรากฏน้ำในบ่อเป็นลำขนาดเท่ากับด้ามพระหรือลำอ้อยเลื้อยหมุน วกวนน้ำอยู่ในบ่อ จนทำให้น้ำในบ่อขุ่นขึ้นมาทันที ท่านนึกว่าเป็นปลากั้ง ท่านนั่งดูลำน้ำหมุนวนอยู่พักหนึ่งจึงรู้ว่า นี่ไม่ใช่ปลากั้ง มากวนน้ำให้ขุ่น เป็นพญานาคสำแดงเดชกวนน้ำให้ขุ่น ท่านเกรงในอำนาจของพญานาค จึงรีบส่งน้ำและรีบออกจากบ่อน้ำทันที ท่านเล่าว่าเรากลัวพญานาคมาก รีบหิ้วถังน้ำทีเดียวถึงศาลาวัดป่าม่วงไข่เลย ทุกครั้งที่หิ้วน้ำขึ้นมาต้องหยุดพักระหว่างทาง กลัวพญานาคแกล้งด้วยอำนาจของเขา เราไม่มีฤทธิ์มีเดชเหมือนหลวงปู่ชอบ จึงกลัวเขาแกล้งในตอนนั้น หลังลงอุโบสถแล้วหลวงปู่ชอบให้โอวาทลูกศิษย์ ท้ายโอวาทท่านว่า พระเณรเราบางองค์ มันภาวนาไม่ลึกซึ้ง อย่างของภายนอก บางครั้งพญานาคแสดงความเป็นมิตรหยอกล้อพระเณรบางองค์ก็กลัวจนหอบผ้าเหลือง หอบถังน้ำหนีตาย มันไม่ภาวนาลงไปให้ลึก จนเห็นเจตนาของเขา นี่อะไรก็ไม่รู้เอาแต่ความกลัวในใจตนมาเป็นที่ตั้ง กลัวตายจนเกินเหตุ ท่านอาจารย์รู้อยู่แก่ใจว่า เทศกันนี้พ่อแม่ครูอาจารย์ชอบว่าให้ท่าน ภายหลังมาพิจารณาดู เราก็กลัวจนเกินเหตุอย่างที่ท่านว่า ผมไม่มีวาสนารอบรู้เตวิโชเหมือนกับพ่อแม่ครูอาจารย์ วาสนาผมเป็นผู้สงบเรียบง่าย